สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จอยก็พาน้องเพนมาทะเลที่เมือง Saltburn by the Sea อยู่ทางแถบเหนือของประเทศอังกฤษจ้ะทุกคน วันนี้อากาศก็วันนี้ดีลมไม่แรงจ้ะทุกคน แต่ว่าจอยมากันตั้งแต่เช้า ออกจากบ้านตั้งแต่ตีห้าครึ่งจ้ะ สามีจอยก็จะมาช่วยไอการซ้อมวิ่งของคนนะจ๊ะทุกคน สามีจอยเขาก็จะมาช่วยวอ volunteer จ้ะทุกคนนะ ช่วยแบบว่านับหมายลงหมายเลขนับคนเนาะ เพราะว่าวันนี้เขาจะวิ่งไอ้ Hardmoors แล้วก็มาราธอน เท็น เค อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ทางที่เขาจัดงานนะเขาคนไม่พอที่จะมาช่วยงานเขาก็เลยขอพี่แอนดี้มา ให้พี่แอนดี้มาช่วยอะจ้ะ ถ้าพี่แอนดี้ช่วยเขาอย่างเงี้ย ตอนที่พี่แอนดี้จะวิ่งก็ไม่ต้องเสียเงินเนาะเพื่อนๆ ก็มันก็เหมือนว่าเราสะสมแต้มอาจจะให้แบบอ่าส่วนลดที่ว่าเราจะวิ่งอะไรอย่างเงี้ยมันลดลงเงี้ย วิ่งทีนึงนี่ก็เกือบร้อยปอนด์นะเพื่อนๆนะไม่ใช่ถูกๆ ที่เราจะไปวิ่งไปวิ่งเนี่ยไม่ใช่วิ่งฟรีจ้ะ ต้องเสียเงินไปร่วมกิจกรรมกับเขาแล้วก็นั่นแหละจ้ะถึงจะได้วิ่ง ตามชายหาดก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะแต่ว่าชายหาดเมืองนี้จะยาวยาวมาก น้ำกำลังลดนะทุกคน ช่วงนี้ช่วงเจ็ดโมงกว่าๆเองจ้ะนะ หาดเนี้ยคือแบบว่าจะยาวมากยาวไปถึงนู้นมองไกลๆสุดลูกหูลูกตานู่นเห็นไหมนู่นตรงนู้นอาจจะมีหอยไอ้นี่เยอะเพื่อนๆ หอยแมลงภู่อะแต่จอยไม่เดินไปมันไกลเพื่อนๆ จอยก็จะพาน้องเพนลงไปตรงสะพานเนี่ยจ้ะไปถ่ายรูปเซลฟงเซลฟี่กันน่าจะนานๆทีนะจอยจะมาเมืองนี้เพื่อนๆ บางทีก็ปีละสองสามครั้งแล้วแต่ว่าพี่แอนดี้อ่ะเขาจะมาซ้อมวิ่งหรือเปล่า หรือจะมาวิ่งหรือเปล่าอะไรเงี้ย จอยก็เลยพาเพื่อนจอยมาด้วยจ้ะ น้องเพนเขาก็อยู่คนเดียวเพื่อนๆสามีเขาเสียชีวิตมาสองสามปีอย่างที่บอกเนาะ ทีเนี้ยเขาก็อ้างว้างว้าเหวจ้ะทุกคนลูกๆก็โตกันหมดแล้ว จอยก็เลยชวนเพื่อนจอยมามาด้วยจ้ะ เพราะว่าอยู่คนเดียวมันเหงา มันกลายเป็นโรคซึมเศร้าได้จ้ะทุกคน ต้องพากันออกอย่างเงี้ยจ้ะ ถ้าช่วงไหนถ้าพี่แอนดี้เขาไม่รีบไม่เร่งก็ชวนชวนเพื่อนมาได้จ้ะ แต่ช่วงไหนที่ว่าพี่แอนดี้เขาแบบว่าต้องรีบเลยนี่ก็คือ ชวนใครมาไม่ได้อย่างเงี้ยนะเพื่อนๆ จอยก็กินอาหารเช้าจ้ะทุกคนน้องเพนไม่กินนะ จอยก็กินอาหารเช้าก็ไข่คล้ายๆ มันไม่ใช่ไข่ดาวมันไข่อะไรก็ไม่รู้เพื่อนๆ แล้วก็ใส่ไอ้
อร่อยไหม
ปลาแซลมอนรมควันนะจ๊ะนะ อันนี้จอยกินบ่อยแต่จอยอ่านชื่อมันไม่ถูกเนาะเพื่อนๆเนาะเนี่ยจ้ะกินเพิ่มพลังเดี๋ยวก็จะพากันเดินลงไปข้างข้างล่างกันต่อจ้ะทุกคน
สวย
ฟาดอย่างนี้นะ
โอ้ย
ฟาดอย่างนี้นะเจ็บไหมเพชรระวังไหม
ไม่อย่ามานะอย่ามานะ
ฟาดอย่างนี้นะมันแข็งมากเลยเนี่ยซีวีเนี่ย
อืม ชิมดูสิพี่จอยมันเค็มไหม
บ้า หมาเยี่ยวใส่หรือเปล่า ให้คิดได้ไง อากาศไม่ไม่ค่อยหนาวเนอะเพนเนาะ
ไม่ไม่หนาววันนี้มันเนี่ย
อุ่นอะ
เออมัน
ไม่มีลมมาไงทุกคนจะพา
เออแดดพอแดดออกแล้วมันก็อุ่นๆเนาะ
ดูเขาไปเก็บหอยแล้วน่ะ เราจะไปเก็บหอยกันจ้ะ แทนถุงนะเห็นไหมนะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนาว
แทน
เอาเข้าไปสวิง
ฟาดเงี้ยถ้าเก็บมาไปบ้านเธอเผื่อเธอมีแฟนอะ
เออเอาไปวิปแฟนใช่ไหม
เอาไปวิฟแฟนอย่างเงี้ย แล้วเหมือนที่ว่าเชือกเขาเรียกแส้
เหมือนเออเหมือนเลยอ่ะพี่จอยเหมือนเลย
แส้แส้ตี
เออ
แส้ไว้ควบม้า
ไม่ต้องไปหาซื้อให้เสีย
ชี้ฮาชี้ฮาอย่างเงี้ย
เออ ไม่ต้องไปหาซื้อให้เสียเวลาเสียตังค์
เฮ้ เฮ้อย่างเงี้ย <laughs> มันมันแข็งแรงมากเลยทุกคนดูดิ อันนี้สาหร่ายทะเลนะคะ
ขนาดว่าพี่จอยวิปไปตั้งหลายครั้งแล้วเนาะมันยังไม่ขาดเลยอ่ะ
เออมันมันไม่ขาดเธอ
เออ
เอาไปบิฟกับแอนดี้นะคู่หว่า
แย่
คู่หว่าอย่างเงี้ย
อันดีคงจะชอบน่าดูเลยเนาะ
ร้องกรีดกรีดวิ่งหนีกลัวอีก ไปทำงาน นอนทำไมตื่นฟาดใจฮะ <laughs> มาพูดไปนะพวกเราเนี่ย โอเค
เดี๋ยวยัดใส่กระเป๋าพี่จอยเลยไม่เอาไม่สวยอันนั้นนะ
ไม่สวยสวยมันลายฝนเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยสวย
อืมอันนี้สวยเดี๋ยวไปล้าง
แผนการจอย ให้ขนก้อนหินกลับบ้านได้ผลละ <laughs> เออแฟน ได้ผลไหม หลอกล่อนาง ที่แรกนางบอกไม่เอาไม่เอาทีนี้มาเห็นความเงาไง เออไปไปล้างซะ นั่นนะ โอ้ย เอาแต่สีไม่ได้เรื่อง เออไปฮะ อันเนี้ยกลม กลมดี ไป ตรงนี้ก็ จำได้นะปีที่แล้วที่จอยมาจอยก็มาเก็บหอยแถวนี้แล้วจ้ะ นะคะ นะถ้าเพนไม่เห็นก้อนนี้คงจะเอาอีกสีดำดำใหญ่ๆเนี่ย นางอะจอยอยากเจอก้อนสีเขียวๆสวยๆเนาะ อืม ชอบสีเขียว